ต้นไม้ทุกต้นก็เป็นต้นไม้ต้นเดียวกัน เพราะว่ามันเหมือนกันโดยอาการที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตั้งอยู่ตั้งอยู่แล้วก็แปรไปแล้วมันก็เปลี่ยนไปหายไปเสื่อมไปดับสิ้นไปเป็นธรรมดา มนุษย์เราทั้งหลายก็เหมือนกันถ้าเป็นผู้มีสติอยู่รู้อยู่ศึกษาด้วยปัญญาด้วยสติสัมปชัญญะ ก็จะเห็นธรรมะอันแท้จริง คือเห็นมนุษย์เรานี้เกิดขึ้นมาเป็นเบื้องต้น เกิดขึ้นมาแล้วก็ตั้งอยู่ เมื่อตั้งอยู่ก็แปรไปแล้วก็เปลี่ยนไปสลายไปถึงที่สุดแล้วก็จบ ทุกคนเป็นอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นคนทุกคนในสากลโลกนี้ก็เป็นอันเดียวกันถ้าเราเห็นคนคนเดียวชัดเจนแล้วมันก็เหมือนกับเห็นคนทั้งโลก ทุกสิ่งสารพัดนี้เป็นธรรมะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาคือใจของเรานี้เมื่อความคิดเกิดขึ้นมาความคิดนั้นก็ตั้งอยู่เมื่อตั้งอยู่แล้วก็แปรไป